ใต้ดิน น่าจะดักข้างบน
เราก็ลงใต้ดินไปดูของแม่งเลยดิ
กูดูดได้เพื่อน
เออ
ตรงนี้ไม่ถึงระยะ
นี่ไงเก็บละ
เก็บแล้วไอ้สัตว์ ไม่ถึงว่ะระยะไม่ได้ เฮ้ยกูเห็นเหมือนเห็นคนเลยเพื่อนตรงนี้ เนินต่ำเนินต่ำใช่ใช่ใช่เสียงเท้ามาแล้ว
ไอ้โคนโดน
หลบไปดีเพื่อน
ใกล้มี แฟนน้ำ
ปอนบังกูอะหนึ่งนัดเพื่อน
ตาย
สวย สวย
อ้าวตาย
เลือดไหล เฮ้ย ปอน
โอ้โหโดนคอเพื่อนโดนคอซ้ายขวาระวังนะไอ้โคนอยู่ขวา ไอ้เคอยู่ไกล มีชุบไกลพวก สวย
เหลืออีกตัวเดียวปิยะ
ไอ้เคไกล
เอ้พี่
สวย
แตกโอ้
ตายใช่ไหมพี่
ที่มือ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 ยังไม่อยู่
ตายตายตายที่หมื่นมา
โอเคพี่
เฮ้ย ยายาที่มือมา
โอเคพี่
ต้องชุบไก่อย่างเดียวอ่ะมีทางเดียว ปิยะห้ามชุบมือนะอยู่ไกลมือ
ปิยะอย่าปั๊มตรงนั้นมันมีตัวอยู่ที่ W
โอเคพี่
อย่าชุบมือชุบมือเอกไปนั่ง ชุบให้กูชุบอยู่
ไม่ปิยะชุบละปิยะชุบละปล่อยเลยปล่อยเลย
โอเคโอเคโอเค
ครึ่งหนึ่งแล้วพี่ครึ่งหนึ่งละ75
โอเคโอเค
เสร็จ
วิ่งไปทางไม่เป็นไร เอาไอ้แข้งมันหมุนไปแล้ว
เติมของเพื่อนตรงนี้
โอเค
อยู่ในตึกอยู่ในตึกกัน
โอเคพี่
กันผิดว่ะ
อยู่ในตึกอยู่ในตึกอยู่ในตึก เรียกกูยิงลูกซองเข้าหัวไอ้โคนเลยอะ ไอ้แคกไปแล้วนี่
ใช่ใช่
ขอของเพิ่มหน่อย ได้ระเบิดไฟว่ะ สปาร์คโอ้โห ไปก็เอาไว้เผาได้พร้อมป่ะ อุ้ย
อยู่นี่อยู่ที่หน้าผมหน้าผม
ตาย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 ปิยะ
ด้านบนพี่ด้านบนด้านบน มุมเราเสียเปรียบอะ ผมหลบได้อยู่อะ ยังไม่นี่ มันเจอเรายังเอ่ย
เลือดไหลไปหนึ่ง
ตรงนี้มีคน โอ้ไอ้เหี้ย timing อ่ะ มึงจะปีนหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้คนลูกซองนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้าซ้าย
<laughs>
ระเบิดถ้ามีระเบิดตายเลย
ไอ้เหี้ยนั่นโดน2 เม็ดไอ้เหี้ยนั่นโดน2 เม็ดไม่ตายอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย ทำอะไรเชฟ
อยู่ตรงผมตัวหนึ่งพี่ เล็งมาได้ไหมอ่ะข้างบนอ่ะ
ไม่เห็นนะข้างบนจากมุมนี้
โดนหนึ่งเม็ด
กำลังอ้อมไปเฮ้ยขึ้นได้ปะวะ
โอ้ยแม่งเข้าหัวผมเลยว่ะ เหี้ย
ไม่ตายวะเออ
ผม ตายพี่ตาย ผมก็ต้องระแวงด้านขวาอยู่มันมีตัวบนหลังคา
อู้
พี่ขึ้นบนได้พี่ขึ้นบนได้มันตัวไกลตัวนั้น
มาละ
มาแล้วนะ เสียงวิ่งมาละ
โอ้คัดว่ะ
โอ้ โว้โว้โว้
เห็นว่าต้องใช้ปืนกากๆใช่ไหม
โว้โว้โว้ มันมีลูกซองปะ
มี ไอชนเผ่า
เฮ้ย กูเห็นได้ไงวะ โอ้โห
หลังตาย
ไอ้เหี้ยหลังเข้า มึงว่าปืนอะไร ก็ต้องมีลูกซองมั้งเหรอวะไอ้เหี้ย เฮ้ยประตูนั้นออกอุ้ยเข้าหัวหนึ่ง
โดนต้าชุบพี่ได้
โอเคมันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียว
ไอ้เหี้ยไอ้เข้าหัวกู เคต้าชุบพี่ได้ ตายเหรอ
มัน
ไอ้
ตายบนหัวบนนั้นตาย
ไผ่เนื้อ
ตายพี่มันนั้นตายผมยิงนัดหนึ่งพี่ปอนยิงนัดหนึ่งไงตัว
ตาตามเลยเดี๋ยวพี่รีเลือดแป๊บ
เหลือไอ้แคกเหลือไอ้แค ปิงขึ้นปิงขึ้น มันออกไปชุบมันออกไปชุบดันหน่อยดันหน่อยตรงคาคีเลย ดันเลยดันเลยดันเลย ปั๊มยาเสร็จแล้ว
ด้านซ้ายพี่ด้านซ้ายมันไม่ได้ชุบมันไม่ได้ชุบ
แตก เฮ้ยเก็บเสียงใคร
เสียงผม
สแกน
เคลียร์เพื่อน
โอ้ยเฮียออโต้ ออโต้อยู่ด้านบนพี่มันอยู่บนหน่อย
เทป
เทสพี่เทสพี่บอลเทสชุบมึนพี่ชุบมึนเลย พี่เล่นยากพี่ ยิงไอ้นี่
มันติดไฟอ่ะเลือดมันไม่เต็มเพื่อน
เดี๋ยวชุบให้ครบเลย
อยู่แนวต้นไม้พี่แนวต้นไม้ พี่แจ็คหันซ้าย แฉบไปหน่อย เข้ามาใกล้กว่าเดิมพี่ได้อยู่ มันอยู่ตรงเนินบนเนินอ่ะ พี่ปอระวังนะมันมีตัวฉีกซ้ายมา
อ่ะฮะ
สวย
สวยพี่
มีอากาอยู่ใกล้ๆเพื่อน
โอเค reload reload reload
รอจังหวะอยู่ อ๋อซ้ำตัวเดิมตาย
ใช่ใช่
มันยังไม่เนโค
อะไรวะกูหลบเข้ามาแล้ว ยิงทะลุต้นไม้เหรอ
ใช่กระสุนเทพมันทะลุได้
หนึ่งเม็ดพี่หนึ่งเม็ด สวย
ชนะว่ะ
ตรงบันไดลิงผมไม่เห็นพี่มีรูสองได้
อยู่ยังอยู่บันไดลิงอยู่โอ้โหมันอยู่ตึกยาวสองฝั่งเลยว่ะ ทีมละฝั่งเพื่อน
ไปข้างบนก่อนไหมกูหมั่นมากเลยว่ะ
เฮ้ยตายทะลุได้ไงวะกระสุนพระเจ้า เอาข้างบนได้อยู่ตรงรูมุดเพื่อน
ไม่พี่รูมุดไม่เคลียร์
ไปไหนละ
สแกนให้
ข้างใน
อยู่ตรงไอ้พื้นที่ยาวๆอ่ะตรงที่มึงชอบนั่งเลยปอน ไปก่อนตายแน่นอนเชื่อกูดิ
เล่นไกลอยู่
เอาดิ ว่าไปแล้วทีนึงอ่ะ
แตกเพื่อนเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ มันต้องตายอยู่แล้วว่ะคนมา
ผมสแกนให้สองตัว
อยู่ห่างๆเลยใช่ปะ
บ้านยาวตรงบ้านยาวพี่ห่าง
มันยิงกัน
ระวังบ้านยาวด้านซ้ายระวัง
โดนสองนัดไม่ตาย
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยเอ้ย timing ตายบ้านทางซ้ายอ่ะ
มึงดามาเนโคไอปอนได้นะตรงนั้นน่ะ
เนโคได้แต่พี่ปอนลุกแล้วโดนซ้ำมาดิมัน พี่ปอนเตรียมนะ
ลุกเลยมันต้องเสี่ยง อยู่แต่กูคนนึงอ่ะ
สวยพี่
แตก น่าจะหมดน่าจะหมดเพื่อน สงครามครั้งนี้น่าจะจบลง
อ๋อ สวย
ตายสวยคนละเม็ดคนละเม็ดคนละเม็ดสวยสวยสวย
สวยสวยสวย
เอาละ
โดดปะ
โดนอยู่โดนอยู่ เฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาใกล้นี่ เนี่ยน่าเอาช็อตเนี่ยเพื่อน ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยสองทีมสองทีมอยู่ในนี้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 
อยู่ในบ้านพี่ในบ้าน
สามนัดตาย
สวย
มีตัวมีทีมมามีทีมมาหน้าเมืองเพื่อน ขอเก็บก่อน
ไปรับหน่อยไปรับหน่อยเดี๋ยวเอาเลือดขึ้นก่อน
ทีมโฟกมาทีมโฟกมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยมาละ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย อยู่แนวนั้นหมดเลยเพื่อน
หนึ่งเม็ดพี่
ไปที่ไหน
กำแพงกำแพงถึงกำแพงเลย
เดี๋ยวเราเห็นให้เราเห็นให้
มันอยู่กำแพงพี่ชิดขอบ สแกนให้ทีนึง นั่นแหละพี่ตรงกำแพง พี่แจ็คระวังซ้ายตรงนี้
ตายเพื่อน ดูวันตีกูเพื่อนผมหน่อย
โอ้ สองตัวหน้าพี่ปอน
นายปอนใช่ไหม ตรงนี้ยิงฟรีเพื่อน ฟรีฟรีตายปะ ตาย อีกตัวทางนี้เพื่อน
สองนัดไม่ตายวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยหรือวะ
ดอท ดอท เออมาว่ะ
กูเล่นปืนโกงไอ้สัตว์จบนะ
ได้
เออสวย
เคลียร์พี่เคลียร์
24 22พอละ
ไม่มันไปบวกตึกนู้นเลยเว้ยเพื่อน รีพวกมึงได้สองคนนะ กูเข้าได้ปะเนี่ยทางเนี้ยแท็บอะ
ได้ไม่มีแท็บ
มันพังหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ฟังแล้วพี่จะฟังไปแล้ว
ตาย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 เพื่อนกูซัดตายหนึ่ง
หลังคาพี่
ไม่มีปืนยิงช่วย
ตึกนี้เยอะเพื่อน ยังช้ากันอยู่เลยเพื่อน
โอเค
อยู่ให้อยู่พี่ เงินชั้นบนชั้นบน หน้าพี่หน้าพี่ด้านล่างด้านล่าง พี่แจ็คซ้าย
โอ้โหหินมาไม่ขึ้น
ซ้ายระวังนะ
มันเจ็บมันเจ็บ เหลือผู้หญิงเหลือผู้หญิงเหลือผู้หญิงผู้หญิง
ตัวผู้หญิงนะ
วันนี้มี
ในไซส์พี่ในไซส์บอสมีอีกในไซส์บอสมีอีก ระวัง
ตาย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 ตะบัดตาย
หน้าต่างไซส์บอส
โอเคโอเคตรงนี้หมดปะวะหาขี้แตกเพื่อนปอนมีดูดเปล่า
มีข้างบนมี
หึเหลือเหรอ
ข้างบนมีพี่เหลือหน้าต่าง ระเบียงระเบียงตรงระเบียง ยิงทะลุไม่ได้
เฮ้ยบนราคาบนราคาบนราคาไอ้เหี้ยมีสองตัวมีสองตัว บนข้างในข้างล่าง ไอ้ลิ้นแดงไอ้ลิ้นแดงอยู่ข้างบนหลังคาระวัง ออกมาละข้างหลัง เราไปชุบเพื่อนนะเราไปชุบเพื่อนนะ
มียิงกันอยู่ อยากไปเก็บฮาคิวป่ะ
มันใช้ปืน นี่เป็นลูกซอง ระวังทางซ้ายอ่ะพวก มันเป็นปืนสแปมบอลเฮม
อุ้ยเฮีย ฝั่งนู้นเยอะว่ะ ฝั่งปลาย NW อ่ะเหมือนเหลือตัวเดียวเองตรงเนี้ย
มีระเบิดปะล่ะมีระเบิดยัดมันได้นะ
มีพี่มีระเบิดอะ
ผมปาไปหมดแล้ว
ให้ปลาตรงไหนแค่นั้นแหละ
ข้างบนแหละมันอยู่ข้างบนเพื่อน
โอ้ยเหี้ย
อะไรวะ
ระเบิดไกลมากพี่ระเบิดไกลอยู่เหี้ย
ไอ้มีแล้ว
มันปลาไม่ได้ใกล้กูเลยนะไอ้เหี้ย มันปลาหลังรถม้าผมยังเจอเลยไอ้เหี้ย 1 เมตรพี่สวย ระวังตัวพี่ สวยพี่
ใส่ทันอยู่ชุบ
พี่ชูพี่ปอนได้อ่ะ
ข่าวนั้นระวัง ในไซส์
เหลือตัวเดียวเพื่อน โอ้โห แตก
สวย
แตกเพื่อนแตก หลังคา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 
ยาว
ตาย
แตก
ขวา
อยู่ข้างบนเพื่อน
เฮ้ยลูกสองระวังสเปกเตอร์
เชี่ย โดนหนึ่งนัดพี่โดนไล่กันหนึ่งนัดสลัก
ปิดดีวะไม่ปิดประตูวะ ไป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  มันชุบหมดแล้วไอ้เหี้ย
อีตัวนี้ชุบไม่ได้มั้ง
ช่วยไม่ได้พี่ช่วยไม่ได้
อีตัวอยู่หลังคาอ๋อตัวอยู่หน้าเรา
อุ้ยเหี้ยแม่งลงมาแล้วลงมาแล้ว
อยู่รอบนอกหรือข้างใน
ข้างนอกพี่ข้างนอกนอกบ้านนอกบ้านนอกบ้าน
เข้าบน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 ยังอยู่ยังอยู่
แตก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเอ้าทุบแล้ว
พี่ปอนต้องออกไปไม่ก็ชุบ
ทุบแล้ว แตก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 
ทีมอื่นมาเร็วๆเข้ามาเข้ามาเร็วๆ มันอยู่ที่ไหนพอรู้ปะ
ตึกตรงข้ามตึกแดง
ตึกทิศเอ็นนะ
โดนหนึ่งฮิตหนึ่งฮิตหนึ่งฮิตรั้วนอก
อ๋อโอเค
ตรงไอเนี้ยประตูเหล็กอะประตูเหล็กแดงที่เราเข้ามาใน site อะโดนไปหนึ่งเม็ดละ
อ๋อ โอเค
ตัวผู้หญิงคือตัว rotate
คือผมกำลังซ้อนหลังมันปะหรือว่าไม่ใช่
โดนสปาร์คสั้น ใช่ใช่ถูกทิศนี้
โอเคโอเค
ทิศมาจากสะพานโปเกจรอ่ะเออประตูทางเข้านั่นแหละ
โอเค
เมื่อกี้กูดวลกับมันอยู่หนึ่งที น่าจะเหลือแค่2 ตัวนะแต่กูไม่รู้ไม่แน่ใจนะตีว่า3ไว้ก่อนก็ได้
ผมว่าแม่ง
เหมือนอยู่รั้วนอก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
รอให้ปอน ว้าว
ข้างนอกพี่ข้างนอก
อะไรอะ พลาด
ตาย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 ผมยิงตาย
ตาย เดี๋ยวตัวนึงเพื่อน
ใช่ใช่เสื้อแดงเป็นสปาร์คผู้หญิง สองตัวสองตัวสองตัวไข่สอง
ไม่โดนว่ะ ตรงไอ้ตอน2ตัวเลย
หนึ่งนัด
ไหนวะ
หนึ่งนัด
มันหนีไปทางนั้นเหรอ
กระสุนเลือดสองกระสุนเลือดผมยิงโดนสองตัวใช่หนีทางนั้นพี่หนีทางนั้นหนึ่งนั้น
ไม่เห็นอ่ะ
ข้างบนมีข้างบนมีระวัง อุ้ย ตายปะ
ตายหมด
สวย
มาแล้วมาแล้ว โอเคประตูพัง
เอายัง
แล้ว อยู่ชั้นล่าง2
เอายังเอายังพร้อมยัง
เบิดไหนเจ
คนเพื่อน อยู่ชั้นล่าง2คนนะกูบอกก่อน
มันปิดไปละมันปิดไปละเอาไง เดี๋ยว มีใครกำแฟนไหมมีใครกำแฟนไหม
ไม่มีพี่ไม่มี
กูมี
เอาละหนึ่งสอง
เฮ้ยหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าเลยเพื่อน
สวยพี่
ข้างหลังข้างหลังเสื้อแดงเสื้อแดง
ติดไฟติดไฟติดไฟ เอา
ระวังนะคนมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยอยู่ข้างล่าง
เอ้า
อะไรอ่ะ
เจ็บนั่นน่ะมันเจ็บ ไอเทียนหนึ่งที่มันชาร์จอะผมยิง
เป็นผู้หญิง
เม็ดหนึ่งอะ บอสจะตายแล้วพี่ มันโดนบอสฆ่ามาเมื่อกี้
แม่ไม้อะโดนแม่ไม้ก่อนผมก่อนอันดับแรก
แต่ตัว ภาษีเนี่ย
อุ้ยโดนสองเหรอ
เอ้ยมันจะปี ใต้ดินอีกตัว
งั้นเดี๋ยวพี่ชุบแป๊บนึงนะพี่ขอเติมเลือดแป๊บ
ไม่ได้ มันอยู่ใต้ดินไม่ใช่เหรอล่าสุด เอามาตัว
กูติดอะไรวะ
ผมว่าที่อื่นใกล้มาแล้ว
เอาโดน ชื่อเจ็บตามเว้ย